สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ก็ขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ค่ะ และขอแนะนำนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สามารถแอดไลน์เข้าที่ลิงก์ด้านหน้า ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ นะคะ หรือว่าอยากจะติดตามทางเพจของแม่น้องชมพู่ก็ติดตามได้ที่แม่น้องชมพู่เก้าเก้านะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง วี ไอ พี ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวัน ฮานอยสตาร์ ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนา และหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ เข้าฮานอยกาชาด นอยดาหนัง นอยพิเศษ นอยสามัคคี และนอย วี ไอ พี ค่ะ แนวทางของแม่น้องชมพู่เข้าวิ่งรูดหนึ่งและเก้าเข้าตัวเจาะเก้าสี่นะคะ และเดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และต่อมานะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมของวันนี้ค่ะ งวดวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ นะคะ ให้วิ่งรูด หก และ สี่ ฟัน หก เจาะ สอง ตัว สี่สาม สี่ห้า สี่สอง สี่หก สี่เก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า ห้าสาม หกแปด และ หกห้า เบิ้ล หกหก สี่สี่ ศูนย์ศูนย์ ตัวระวัง ศูนย์ เจาะ สาม ตัว หนึ่งห้าหก เจ็ดสองห้า และ สี่หกเจ็ด นะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็เลือกเล่นเลือกซื้อตัวเลขที่ชอบนะคะ และวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ